สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม ช่วงนี้นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ก็เข้าแคมป์ฝึกซ้อมทีมชาติ ครบครันครบทุกคนแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคลิปการฝึกซ้อมเนี่ยที่เป็นเทคนิคต่างๆ ไม่สามารถนำมาเปิดเผยได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวชาติอื่นจะมารู้สูตรลับของเรานะครับนำการฝึกซ้อมโดยโค้ชยะ แล้วก็มีผู้ช่วยโค้ชอย่างกิฟ Wilavan อภิญญาพงศ์อดีตผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับเจ็ดเซียน แล้วก็มีโค้ชแชมป์ด้วย โค้ชที่พาสโมสรนครราชสีมาได้แชมป์วอลเลย์บอล Thailand ลีกนั่นเองนะครับผม โอเค การฝึกซ้อมก็ย่อมมีช่วงจังหวะเวลาที่เข้มข้นนะครับ แล้วก็มีช่วงเวลาผ่อนคลาย แอดมินก็นำโมเมนต์ช่วงเวลาผ่อนคลายมาฝากทุกคนกันกับ สามสาวนะครับ โมเมธนชาสุขสด บีม พิมพิชยากกรำแล้วก็ทิชากรบุญเลิศนะครับ กับการเต้นน่ารักๆมาฝากทุกคนกัน ติดตามให้กำลังใจนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้นะครับศึก VNL สองพันยี่สิบสี่ ศึกนี้มีผลต่อการไปโอลิมปิกด้วย ยังไงก็รอเชียร์กันครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Hot Volleyball ด้วยนะครับ มีข่าวสารอัปเดตก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ